เกษตรกรหนุ่มไฟแรงกับเกมที่มีเวลาดูแค่เสี้ยววินาที
โจทย์นี้ท้าทายทุกคนครับ
ได้ครับ
พร้อม มาครับ
ยิ่งนับวันพวกคุณยิ่งเกินไปแล้ว
มันคืออะไรของทุเรียน
และนี่คือผลผลิตของสวนสุขสมชาติครับ
อุ้ย
โอ้ย
นี่คือของโปรดของเรา
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ว้าว
สุราสุรา
อุ้ยแล้วมันอยู่บนต้นนะมันดูโอ้โห
สวัสดีครับผมเวฟอายุ 28 ปีครับตอนนี้ผมเรียนจบออกมาเป็นเกษตรกรและให้คุณพ่อเนี่ยช่วยสอนผมทำสวนทุเรียนไม่ว่าจะเป็นการเก็บทุเรียนโยงลูกทุเรียนการขนทุเรียน พ่อเนี่ยจะสอนผมทุกๆอย่างเกี่ยวกับการทำสวนทุเรียนครับ
ไม่นะ ไม่ได้นะ
กินนะ
อุ้ยมันต้องฝึกนะของแบบ
ก็สวนทุเรียนของผมนะครับตอนนี้มีหลายสายพันธุ์เลยครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนมูซันคิง
อุ้ยมูซันคิง
ทุเรียนก้านยาว
โอ้ก้านยาวของโปรดเลย
ทุเรียนพวงมณี
โอ้โหพวงมณี
แล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นทุเรียนพื้นบ้านชื่อว่าทุเรียนคลองแสง
ว้าวเลยคลองแสงเหรอ
ก็สิ่งสำคัญเลยนะครับผมในการทำสวนทุเรียนนั่นคือการใส่ปุ๋ยเพราะการใส่ปุ๋ยเนี่ยยิ่งถ้าเราใส่ปุ๋ยถูกจังหวะใส่ปุ๋ยได้ตรงตามความต้องการของทุเรียนทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยหรือว่าลูกทุเรียนเนี่ยมีผลสวยได้น้ำหนักดีและรสชาติเนี่ยก็อร่อยด้วยครับผม
น้ำลายเลย
น้ำลายมาแล้วน้ำลายมาแล้ว
ว้าว
ทุเรียนกวนเหรอ
ผมก็ได้พัฒนาและแปรรูปเป็นทุเรียนกวนแล้วก็ทุเรียนกวนย่างกาบหมากสูตรคุณย่าเพื่ออยากให้สวนเนี่ยมีมูลค่า
อุ้ยโอ้ย
โอ้ยเป็นทอง
เป็นทอง อุ้ย จะสู้ขาดใจละงานนี้
ไม่ยอมกันอยู่เลยอุ้ยอันนี้ได้อันนี้ อุ้ยนี่ไม่เคยเห็นนานมากแล้วครู
ใช่อันนี้เป็นแบบว่าสมัยโบราณเลยอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
เนื้อจากทุเรียนแท้ๆเนาะ
สวนสุขสมชาติ
ดีครับ
สวัสดีค่ะวัยรุ่น
สวัสดีครับผมชื่อนายกานต์ชนกสมชาติชื่อเล่นชื่อเวฟครับผมอายุ 28 ปีมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผมสวัสดีครับ
เวฟมาทำสวนเนี่ยเวฟจบอะไรมาครับ
ผมเรียนจบมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการสาขาการจัดการธุรกิจการท่องเที่ยวครับผม
ท่องเที่ยวยังไง
ก็คือผมเองเรียนจบออกมาครับแล้วก็เจอวิกฤตโควิดหางานยากครับผมก็เลยคิดว่า กลับมาช่วยคุณพ่อแล้วก็คุณย่าเนี่ยมาทำสวนดีกว่า และที่ผมอยากทำก็คือ ผมอยากแปรรูปทุเรียนให้สามารถเนี่ยเอาขายออนไลน์ได้ครับผม
โอ้โหนี่มันสุดยอดสมกับการเป็นเด็กรุ่นใหม่มาก
ครับ
ใช่
และส่วนที่เราทำต่างจากตอนที่สมัยคุณพ่อทำเนี่ยเราทำอะไรต่างจากเดิมมั่ง
ก็ผมเองก็เข้ามาดูแลเรื่องการตลาดการแปรรูปครับเพราะว่าผมน่าจะช่วยให้ที่สวนเนี่ยมีรายได้เพิ่มเติมได้ด้วยการเอามาแปรรูปทำเป็นทุเรียนกวนให้มันมีคนสนใจมากขึ้นครับผมนั่นแหละครับ
วันนี้เอาง่ายๆวันนี้ไม่ได้อยากรู้อะไร
ครับ
เอามาหรือเปล่า
มีครับมีครับ
มีมา
มีครบ3คนหรือเปล่า
มีแน่นอนเลยครับ
เอาทุเรียนย่างมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพอทำการตลาดเราทำช่องทางไหนบ้าง
ช่องทางที่ผมทำก็คือทำเป็นทาง TikTok ทาง IG Facebook ครับผมเพื่อ
เหรอแล้วเป็นไงผลตอบรับมีผู้ติดตามเท่าไหร่ตอนนี้
ผลตอบรับก็ดีมากเลยครับผู้ติดตามตอนนี้ก็รวมๆก็ประมาณ 100,000 กว่าคนครับผม
โอ้โหเยอะเนาะ
สุดยอดเนาะ
ครับ
คนรุ่นใหม่มีไฟเยี่ยมมากครับ
อย่าพูดอะไรเยอะเลยเราไปรีบกินกันดีกว่านะเอางี้ก่อนที่เราจะได้ไปเห็นทุเรียนในสวนของเวฟเนี่ยนะความฝันที่อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ
ความฝันของผมก็คืออยากจะได้งบสักก้อนหนึ่งครับเพื่อจะเอามาพัฒนาสิ่งที่ผมได้ทำเกี่ยวกับการแปรรูปเป็นเครื่องอุปกรณ์เนี่ยครับผม
โอเคถ้างั้นวันนี้เต็มที่นะคะ
เต็มที่ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับ
สวัสดีครับเวฟครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆที่มารายการครับท่านผู้การครับเกษตรกรรุ่นใหม่ครับโอ้เห็นแล้วภูมิใจนะเห็นแล้วชื่นใจมากเลยอะและวันนี้ครับเขาคัดสรรผลผลิตที่ยอดเยี่ยมของเขามา5สายพันธุ์เป็นรางวัลให้กรรมการ ซึ่งจะมีการแข่งขันกันเล็กน้อยครับทีมงานครับมาเลยครับ อยากจะถามอะไรเกี่ยวกับทั้ง5สายพันธุ์นี้ครับซึ่งเดี๋ยวจะมีปริศนาให้กรรมการเล่นเกมครับใครตอบได้ตอบถูกรับไปเลยครับลูกที่ท่านอยากได้ครับเลือกได้เลย
สายตาที่ครูอ้นมองอ่ะมันถูกต้องไหมครับเวฟครับว่ามูซังคิงอ่ะเหมือนกับว่าหนามของเขาดูแปลกกว่าลูกอื่นๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับหนามจะถี่มากแล้วก็
ครูอ้วนเก่งมากครับจับสังเกตได้
ครับผม
ใช่ไหม
คลองแสงกับคลองเปรมต่างกันยังไง
เป็นประโยชน์ไหม
ตัวคลองแสงนะครับจะเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยครับผมแล้วเวลาทานของเขานะครับต้องสุกหล่นเท่านั้นนะครับผมถึงจะทานได้เพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะหวานแบบเหมือนวานิลาเลยครับแล้วรสชาติเนี่ย
โอ้โหนี่เขา
มากครับผม
เขาอธิบายได้น่ารับประทานมาก
ดึงน้ำลายมากถ้าเราอยากจะรู้ว่าหนึ่งลูกเนี่ยมีกี่พูเราดูยังไงอะคะ
เราดูจากพูที่มันโผล่ออกมาครับผมว่าร่องหนามเนี่ยครับผมเหมือนร่องหนามเนี่ยครับมี2พูนะครับเหมือน
อันไหน2พูคะ
ดูที่ร่องหนามครับเหมือนร่องหนามมันจะแบ่งพูไว้เลยครับผมอย่างเช่น1 2อย่างเงี้ยครับผม
ยังไงเราก็ดูไม่ออกนะ
อยู่ดี
นี่คือทักษะอาชีพเขาครับ
ใช่
แต่ละประเภทเนี่ยก้านมันต่างกันยังไงอะคะ
อยู่ที่ขนาดอย่างเช่นหมอนทองเนี่ยก็คือจะมีความสั้นอวบ แต่ถ้าเหมือนกับมูซันคิงเนี่ยก็คือจะสั้นหนาครับ แล้วก็
สั้นอวบสั้นหนา
ส่วนอันนี้จะยาวตั้งแต่เป็นผลเล็กเลยครับผม
ก้านยาว
ถึงเรียกว่าก้านยาว
ก้านยาว
ท่านผู้การครับเข้าสู่ภารกิจครับท่านที่ตอบถูกอยากเลือกลูกไหนเลือกกลับบ้านได้เลยครับทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจครับ ท่านผู้การครับอุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับเรียนเชิญทั้ง3ท่านครับพี่ซุปท้าเวฟด้วยเช่นกันเพราะโจทย์นี้ท้าทายทุกคนครับท่านผู้การครับเดี๋ยวเราจะมีระบบครับ เราจะเปิดช่องครับแล้วก็ท่านจะเห็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นแวบเดียว ท่านต้องทายว่าที่ท่านเห็นเนี่ยคือทุเรียนพันธุ์อะไร ทั้ง3ท่านเขียนตอบแล้วเวฟก็บอกเช่นกันแล้วดูซิว่าใครจะถูกครับกรรมการครับถ้าหากว่า ตอบถูกทั้ง3ท่านได้คนละ1ลูกแต่ถ้าตอบถูกท่านเดียวท่านนั้นได้2ลูกครับท่านเห็นแค่เสี้ยววิเลยนะครับเตรียมตัวนะครับเวฟตอบคนสุดท้ายนะครับ
ได้ครับ
พร้อม โจทย์ มาครับ
ผมบอกตรงนะ
อะไรสิ่งเมื่อกี้เรียกว่าอะไรก่อน
พวกคุณเกินไปแล้ว ยิ่งนับวันพวกคุณยิ่งเกินไปแล้ว
มันคืออะไรของทุเรียน
คือผมถามนิดเดียวสายตาผมไม่ดีหรือว่าลูกมันเล็ก
ไหวไหม ไหวไหม
ไหวสิ
เอาบอกลักษณะไปก็ได้นิดนึงเอาแค่สีอะไรครับสีอะไร
สีเหลืองครับ
สีเหลืองครับช่วยได้เยอะ
แม่ทุเรียนอะไรสี
ช่วยได้เยอะ
ฟ้าคะอยากรู้จัง
ช่วยได้เยอะ
ทุเรียนสีฟ้า
โอเค ทั้งสามท่าน
ค่ะ
ตอบครับ ที่ตอบมาเนี่ยครับมีคนคิดตรงกับเราไหมเว็บ
มีครับ
มีนะครับ
ผมถูก
ต้องฉันแน่
มันต้องเป็นเราค่ะ
ต้องเป็นเราครับ
ทุกคนครูอ้วนรบกวนยืนตรงนั้นก่อนนะคะ
อันนี้แบ่งเป็นสองฟากเลยแล้วกัน
ฮัลโหล
เว็บคิดถึงทุเรียนอะไรครับ
ทุเรียนที่ผมชอบครับ
คือ
พวงมณีครับผม
พวงมณี อะไรถึงคิดว่าเป็นพวงมณีครับ
ผมเห็นสีมันต่างจากคนอื่นจากพันธุ์อื่นด้วย
ของผมไม่ได้คิดอย่างนั้นผมจะตอบพวงมณีอย่างเดียวจนกว่ามันจะถูกอย่างน้อยผมจะถูกหนึ่งอัน
โอเค คำตอบนะครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่คือทุเรียน
พวงมณี
พวงมณีครับ
ถูกครับ ไงไง
พี่เอาอะไรฮะทุเรียนอะไรฮะ
หมอนทอง
พี่เอาหมอนทองนะครู
ก้านยาวค่ะ
ก้านยาวนะครับคนละหนึ่งลูกนะครับ
เย้
วนครับโอกาสแก้ตัวข้อสุดท้าย ทีมงานครับโจทย์ข้อสุดท้ายครับนี่คือทุเรียนอะไร มาครับ
ก้าน
ใช่ครับก้าน
ไม่ใช่ก้านยาวแน่นอน
ทำไมครับ
เพราะผมเห็นมันสั้นมากเวลามันสั้น
เขาตัดมาแค่นั้น
อ๋อเหรอ
เขาตัดมาแค่นั้นครับทั้งสามท่าน
ผมบอกเลย
ตอบครับ มูซังคิง2ท่านหมอนทอง1ท่าน เวฟครับมีคนตอบตรงกับเราไหม
มีครับ
มีนะครับ
โอ้ย
ดูจากการกวาดสายตา
ดูแล้วรู้เลยมูซังคิงชัวร์
ผมเก่งเรื่องนี้ทุเรียน
ทำไมพี่รู้เป็นมูซังคิง
เพราะว่ามูซังคิงเนี่ยจริงๆแล้วก้านเนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษของมัน
ยังไง
สีข้างในเนี่ยมันจะออกเหลืองเหลืองนวลๆแล้วผมมองเห็นว่าไอ้ตรงที่ตัดนั่นน่ะมันเป็นความเหลือง
ที่เห็นตรงนั้นเลยนะ
เห็นเหลืองนวล
แล้วเราไปครูเลือกมูซังคิงครับ
ครูยังไม่ได้เขียนใหม่เลยค่ะครูยังใช้อันเดิมอยู่ค่ะ
ไม่
ครูยิงยาวเหรอครับ
ไม่ถ้าจริงๆจะลบแต่พอมองเห็นว่ามันก้านปั๊บไม่ต้องลบเลยอันเนี้ยมันจะยาว มันไม่อ้วนหนาแต่มันจะเป็นยังไงนะ อ้วนบาง
รู้สึกเสียใจไหมครับที่ตามเพื่อนไม่ทัน
ครูได้ลูกเดียว
ไม่เป็นไรง้อโอเคแบ่งให้ครูอ้วนบ้าง
หมอนทองใครเคยเห็นแล้ว
เรา เห็นอะไรครับเวฟ
ก้านมันจะหนาด้วย
และคิดว่าคือ
คิดว่าเป็นหมอนทองครับ
เอา
ผมเห็นคนพังงาดสองคนเมื่อกี้มีคนพังงาดสองคน และมีคนที่ซบเซาอยู่คนหนึ่ง แต่อย่าเพิ่งแน่ใจ การเด่นเมื่อสักครู่นะครับคือก้านของทุเรียน หมอนทองครับ
ทำไม
ครูเงาะถูกคนเดียวเลือกได้สองลูกครับ ครูรับอะไรดีครับ
มูซังคิงค่ะ
กับอะไรครับครู
ครูอ้วนอยากทานอะไรคะ
โอ้ยมีน้ำใจจังเลย
ไม่ง้อจะเอาของง้อไปทานที่ครูอ้วนชอบไปลองฝึกทานดู
ทำไมเป็นคน
เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้
ไม่
น่าเชื่อนะครูกับครูก็เป็นอย่างนี้กันได้นะ
รับ มูซังคิงอะไรครู
มูซังคิงกับเอาคลองแสงค่ะเพราะไม่เคย
ลองคลองแสงนะครับครูอ้วนครับยังมีโอกาสลุ้นกับเกมต่อไป
วันนี้ผมอยากดูคู่นี้
ขอบคุณมากทั้งสามท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับท่านผู้การครับเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับมีของที่ระลึกมาแจกครับทีมงานครับอวดครับ
เป็น จริงด้วยครู
ครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมได้ทำจากก็คือจากเอามาแปรรูปจากที่สวนครับผมมีทั้งเป็นทุเรียนกวนทองคำแล้วก็ทุเรียน ทองเฮงนะครับแล้วก็มีเป็นทุเรียนกวนย่างครับผมครับ
ดีเลยมันดูมีมูลค่ามากนะเอาตรง
พรีเมียมมาก
ท่านผู้การครับอวด นี่ครับ
โอ้ยทอง
สีทองนี่คือสี
เป็นฟู้ดเกรดนะครับ
เป็นฟู้ดเกรด
นำเข้ามาครับ
เป็นไงครู คือผมแค่ถืออะกลิ่นทุเรียนอะ มันโอ้โหมันเตะจมูกมาก
เราสั่งซื้อเนี่ยเบอร์โทรที่ขึ้นข้างหน้าเนี่ยสั่งได้เลยนะขายออนไลน์ด้วย
ครับผม
ขายออนไลน์ด้วยเบอร์ข้างหน้านี่เลยครับอยากช่วยเชียร์สนับสนุนให้กับน้องเวฟนะครับก็ข้างหน้านี้ได้เลย
อร่อยค่ะไม่มีแป้งเลย
ครับใครที่เล่นเกมนี้ชนะจะได้ gift set ชุดนี้
โอ้ยอย่างนั้นไม่มีใครยอมไม่ตลกไม่อะไรทั้งนั้น
ครูครับครูยังไม่ได้ของนะครูสู้นะ
สู้
เต็มที่นะคุณ
สู้ค่ะ
เต็มที่นะครับทีมงานครับภารกิจสุดท้ายครับมาครับ ทีมงานสูบลูกโป่งอยู่ครับ นำลูกโป่งไปวางไว้ครับมีสีม่วงสีเขียวสีส้ม
คืออะไร
เขาจะต้องรับทุเรียนจากด้านบนครับโดยใช้กระสอบรับครับ รับแล้วโยนให้ลูกโป่งแตกครับนี่คือภารกิจของเวฟนะครับ สูงประมาณ15 เมตรครับ
เวฟทำได้อยู่แล้วลูก
ลูกโป่งมี3ลูกครับ ภารกิจที่เราท้าทายเวฟนะครับก็คือเวฟต้องรับให้ได้ทั้ง3ลูกและทำลูกโป่งให้แตกทั้ง3ใบนี่คือโจทย์ของเวฟนะพลาดไม่ได้เลย 100% กรรมการครับท่านเลือกครับให้ท่านเลือกว่า ลูกใดแตกลูกแรกลูกใดแตกลูกสุดท้ายลูกใดแตกลูกกลางแล้วแต่ท่านเลือกเลยครับใครอยากเลือกลูกแรกใครอยากเลือกลูกสุดท้ายใครอยากเลือกลูกกลางแล้วแต่ท่านเลยครับ
ให้ครูอ้วนเลือกก่อนดีไหมคะ
ครับคืออย่างนี้ครับลูกแรกที่อยู่ไกลสุดเนี่ยม่วงตรงกลางอะเขียวแล้วสุดท้ายเนี่ย
ที่ใกล้เขาที่สุดอะส้ม
อันเนี้ยเบี่ยงลำบากเพราะฉะนั้นไอ้ลูกที่มันมาตรงนี้มัน
ตรงกลางเลย
ตรงกลาง
ครูตอบสีเขียวนะ
สีเขียว
สีเขียวครูเงาะเลือกลูกที่2เป็นลูกไหนครับ
อะไรทำไมเป็นตรงนั้น
ไม่ใช่ฮะอันนี้ของเขาฮะอันนี้ของครูฮะอันนี้ของครูครูอ้วนอันนี้ก็ครูนะอันนี้ก็ครูเหมือนกันแล้วเราอ่ะ
ครูขอให้ลูกสีม่วง
เป็นลูกที่
เป็นลำดับที่2ค่ะ
ครับพี่หอยครับ
ผมเดาทีมงานเลยนะผมเชื่อว่าลูกแรกจะต้องเป็นลูกสีม่วง
มาลุ้นลูกแรกก่อน
เดี๋ยวเกมเนี้ยได้อะไร
ขนม ครูขนมเมื่อกี้ที่ผมเอามาโชว์อะ
แล้วทุเรียนล่ะ ทุเรียนไม่ได้แล้ว
กูอยากได้ทุเรียนเป็นลูกด้วยใช่ไหม
ทุเรียน
ถ้าตอบได้ผมให้แถมมีคนละลูก ให้แถมมีคนละลูก
ต้นระดับต้องมี8 ปีขึ้นนะ
ลูกแรกต้องเป็นสีเขียวนะครับ ไปแล้วรับได้ลูกแรกสีม่วงครับ
ตรงคุณหอยนะฮะตรงคุณหอย
ตรงพี่หอย
เราพลาดแล้วเราไม่ได้แล้ว
และแน่ๆตอนนี้ อดกิน2คนครับเพราะครูเงาะก็ตอบว่า
เงาะพลาดไปแล้วค่ะ
ลูกที่2จะเป็นลูกม่วงครูอ้วนครับ
เลี้ยง
ครูอ้วนยังไม่ได้ครูอ้วนยังไม่ได้ครูยังไม่ได้ โอเคลูกต่อไปผมให้ reset ได้ใหม่ลูกต่อไปที่จะแตกเป็นลูกที่2สีอะไรครับ
เขียวค่ะ
ครูเงาะว่าสีเขียวนะครับ
ไม่
ครูอ้วนว่าสีอะไรครับ
ส้ม
ครูอ้วนว่าส้ม
ส้มค่ะ
ครูอ้วนว่าส้มพี่หอยว่าพี่หอย
เลี้ยงอยู่แล้ว
พี่หอยว่าสีอะไรพี่หอยว่าเขียวนะเขียว2ส้ม1นะครับทีมงานครับลูกต่อไปสีอะไรครับมาครับ
เวฟไม่ธรรมดา
เขียวหรือส้ม
เวฟเวียงเลยเวียงส้มปัง
เอาส้มจริงๆด้วย
ส้มเว้ย
และลูกสุดท้ายครับ สีเขียว ผู้ชนะได้หนึ่งเดียวคือครูอ้วนครับ
เวฟ
อ้วนครับ
Yes
โอ้โหเด็กคนนี้เก่งมาก
ใช่
เขาสามารถจะโยนได้อย่างแม่นยำรับได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับชื่นชมเวฟเก่งจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับ ลูกชายสวนทุเรียนครับที่ศึกษาเรียนรู้พัฒนาต่อยอดและแปรรูปผลิตภัณฑ์ได้รู้จักกับเวฟทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ทุกครั้งที่เห็นคนรุ่นใหม่นะ ทำงานเกษตรเนี่ยแล้วต่อยอดจากสิ่งที่พ่อแม่เคยทำมา ครูจะชื่นใจครูจะดีใจทุกครั้งเลยอ่ะคือคนเรามันต้องการแค่นี้เลยอ่ะความรักกับความรู้ พอเรารักในสิ่งที่เราทำเราหาความรู้มาเพิ่มเติมมัน อยู่ตรงไหนก็ได้อ่ะคือครูมองว่าวันนี้ใครที่ดูเวฟวันนี้อยู่เนี่ยเขาจะรู้สึกเลยว่าโหนี่คืออาชีพในฝันของมนุษย์คนหนึ่งเลยนะได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่ใกล้ครอบครัวได้เป็นเจ้าของกิจการมีอิสรภาพในตัวเองแถมที่สำคัญคือรายได้ดูแลครอบครัวของเราได้มันจะมีอาชีพไหนที่มันพิเศษขนาดนี้ได้คุณมีครบเลยองค์ประกอบของอาชีพในฝันของคนน่ะ รักษาสิ่งนี้นะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับที่มาวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ต้องย้ำอีกครั้งว่าอร่อยจริงๆมันเป็นทุเรียนจากหัวใจของน้องจริงๆแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีสวนทุเรียนของคุณอยู่ในปากผมยังอยู่เลยมันยังกลุ่นอยู่ในนี้เลยนะครับ พวกเรา3คนให้ ผ่าน
ครับ
เวฟครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเวฟเรื่องราวความคิดความมุ่งมั่นความตั้งใจของเราให้กับพี่ๆปุ๋ยทิพย์ทราบเรื่องความฝันในการนำงบประมาณไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ไม่ใช่ปัญหาเลยครับพี่ๆปุ๋ยทิพย์ยินดีมากนะครับขอมอบงบประมาณให้กับเวฟนะครับ 30,000 บาทจากปุ๋ยทิพย์ครับ เวฟครับและมีอีกหนึ่งสิ่งที่มีประโยชน์มากกับสวนทุเรียนของเวฟนะครับรบกวนหันไปมองด้านนั้นครับเดินหน้า59ครับเวฟครับ ทีมงานครับขอความฝันพิเศษให้เวฟจากพี่ๆปุ๋ยทิพย์ครับ เวฟครับหันมามองได้แล้วครับ เวฟรู้จักเพราะว่าใช้อยู่นะครับนี่คือปุ๋ยทิพย์สูตร 15 15 15 นะครับใช้บำรุงทุกส่วนต้นครับหลังการเก็บเกี่ยวสูตร 25 77 บำรุงใบแตกยอดดีใบเขียวมันวาวครับและสูตร 15 5 20 นะครับสร้างเนื้อขยายลูกทรงสวยนะครับทั้งหมดนี้นะครับขอมอบให้กับเวฟไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาสวนทุเรียนของเรานะครับให้มีผลผลิตที่ดีขึ้นจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับรวมมูลค่าทั้งหมดนี้เป็นความฝันที่มอบให้เวฟจากปุ๋ยทิพย์ 40,000 บาทจากปุ๋ยทิพย์ครับ
ขอบคุณมากครับผม
เกษตรกรยุคใหม่ของเรานะครับเวฟครับขอบคุณที่มารายการครับเวฟครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับเวฟครับและวันนี้นะครับข่าวดีมากๆครับปุ๋ยทิพย์เขาแจกผลิตภัณฑ์ปุ๋ยทิพย์ให้กับ ชาวเกษตรกรของเรานะครับที่อยากได้ปุ๋ยทิพย์ฟรีนะครับไปร่วมสนุกได้ที่แฟนเพจของเรา Super 100 นะครับแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารที่ดีเพิ่มเติมมากมายนะครับไปศึกษาเรียนรู้กันได้ที่แฟนเพจเกษตรกรช่างคิดครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ